สวัสดีครับ ผมนาย kritsanasak harirakpaibool 54010220012 ครับ วันนี้ออกมาทำกริปมือจับครับผม SolidWorks ครับ นะครับผม ไปที่ Isometric ครับ ไปที่ Sketch ครับ คลิกขวาที่ Right Plane ครับ Feature ครับ Right Plane ขึ้นมาครับ Show ครับผม โอเคเอาได้แล้วก็ Geometry ครับกด Plane ครับผม คลิกตรงนี้เลยครับ 15 นะครับ เราสร้าง plane เรื่อยๆเลยครับ ผมทำงานแล้วก็คลิก plane ต่อเลยนะครับ ลดขนาดเป็น 65 ครับ plane 115 ครับ ตกลงครับ Geometry Reference Plane เหมือนเดิมครับ plane อันแรกเหมือนเดิมครับ เป็น 130 ครับ ตกลงครับ แล้วผมหลังจากนั้นเราทำการสเก็ตนะครับ ไปที่สเก็ตครับผม แล้วเลือก Right Plane แล้วก็สร้างวงกลมครับ วงกลมรัศมี 14 นะครับ รัศมี 14 ครับผม ตกลงครับ Exit Sketch ครับ Isometric ครับ เราไปเลือกที่ Sketch ใหม่ เลือก Sketch ที่ plane ที่ 1 นะครับผม การสเก็ต มาอยู่ที่ Sketch ใหม่ เลือกที่ plane ที่ 1 ครับ กด Sketch ครับ กดวงกลมครับ 14 ครับ ครับ ไปเลือก plane นี้ สเก็ต คลิก plane ที่ 3 ครับ สเก็ตครับ เลือกวงกลมครับ 14 ครับ เท่ากันหมดเลยครับ นี่คือสเก็ตครับ ประเภทที่ 4 กดสเก็ตครับ วงกลมครับ 14 ครับ อย่างนั้นเราจะมาทำการสร้างแบบเหลี่ยมที่เพจตรงกลางคือเพจที่ 2 กันนะครับ ในการ Exit Sketch นะครับ กดที่เพจที่ 2 ครับ กด Sketch ครับ หลังจากนั้นเราทำการสร้าง แบบเหลี่ยมโดยกดนี้นะครับลากมาเลยครับ โอเคครับ ครับผม เป็นอะไรบ้างครับ 8 ครับ เป็น number of size เป็น 8 ครับผม 8 clear degree เป็น 35 องศาครับ แล้วก็ angle เป็น 0 ครับ วงครับ เราก็จะได้มานะครับ ดังนั้นเราทำการล็อกนะครับ ครับผม ไปที่ ครับแล้วกด ล็อกกันนะครับ ในเลือกไล่ไปนะครับ เราจะไม่สามารถจะเลือกข้ามได้เพราะเดี๋ยว มันจะเป็นการ เลือกไล่มาเรื่อยๆครับ กดตกลงครับ กดโอเคนะครับเราก็จะได้ รูปมาหลังจากนั้นเราทำการ คลิกขวาที่ล็อบ1นะครับผม ขวาที่ล็อบ1กด Edit Sketch ไปที่ Feature ไปที่ล็อบ1นะครับ กด Edit Feature คือแก้ไขรูปร่างนะครับ แล้วก็มาจะไปที่ Start End นะครับ Condition Start End นะครับผม กด Start End เราจะไปที่ Normal Start End Normal to Profile นะครับผม Angle เป็น 45 ครับผม Tangent Length นะครับ จะเป็น 1 ครับ Apply All ครับผม End Position ก็ดับ Phone ครับ กดโอเคครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันโค้งแล้วนะครับผม ดังนั้นเราทำการ Fillet ครับผม ขนาด 5 มิลนะครับ ไปที่ Fillet ครับ Fillet ตรงนี้นะครับ 5 มิลครับ 5 ครับผม แล้วก็ตกลงครับ ครับผมหลังจากนั้นเราทำการเจาะรูนะครับ โดยการใช้ Cut Extrude นะครับ มาหน้านี้นะครับ กดที่ Cut Extrude ครับ ชี้หน้าเพจนะผม Exit Sketch ครับ Sketch Cut Extrude ครับผม หลังจากนั้นเราวาดภาพวาดวงกลมนะครับ 25 ครับ จะสถานการณ์ 25 นี้เป็น 12.5 ครับ แล้วทำการตกลงครับผม เราใช้ Cut Extrude ครับ ลึก 100 นะครับ โอเคครับผมตกลงครับ ครับผม แล้วก็จะมาดูชิ้นงานกันครับ ไม่มีขอบ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ